ไป
สวัสดีครับ เค เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เจ้าปิกนิกของเรานะครับ ลิฟต์ยกนะครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะส่งที่ จังหวัดภูเก็ตนะเพื่อนๆนะฮะอันนี้ออกแบบให้นะครับ จะไปยก ลังยานะครับ ซึ่งไม่สูงมากนะครับ นะฮะซึ่งไม่สูงมากแล้วก็ดีไซน์ให้พี่เขานะครับ นะฮะพรุ่งนี้ก็จะส่งแล้วนะฮะก็เลยรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ปิกนิกหน่อยนะครับ แล้วน้ำหนักได้ประมาณสักร้อยห้าสิบกิโลนะครับตัวนี้ นะฮะ ก็ กำลังดีนะครับ เอายกของขึ้นรถก็ได้นะครับเพื่อนๆยกของขึ้นรถหรือว่ายกอะไรขึ้นท้ายรถขึ้นอะไรที่ไม่สูงมากนะครับนะฮะน้ำหนักได้ถ้าจริงๆก็สามารถบรรทุกได้ถึงสองร้อยกิโลนะครับตัวนี้ นะครับนะฮะก็โอเค สีส้มนะครับตัวนี้ใครสนใจนะครับที่จะให้เราออกแบบในการลิฟต์ยกลิฟต์ขึ้นบ้านหรือว่าเป็นพวกยกวัตถุหรือสิ่งของอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ ติดต่อผมเข้ามานะครับนะที่ TikTok YouTube นะครับแล้วก็ Facebook ที่ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม นะครับเพื่อนๆนะฮะอันนี้ก็สมบูรณ์แบบ นะฮะเดี๋ยว ตอนนี้ก็เพิ่งพ่นสีนะครับ ตัวนี้นะฮะสนใจก็ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดหัวใจด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้มีกำลังใจในการ สร้างผลงานสิ่งดีๆให้พี่น้องหรือพี่ๆทุกคนที่อยากจะใช้งานกันนะครับสำหรับราคานะครับในการออกแบบลิฟต์หรือว่าอะไรต่างๆในราคาจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะครับเพื่อนๆขึ้นอยู่กับน้ำหนักขึ้นอยู่กับ ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็วัสดุนะครับนะฮะสนใจก็ ทักกันเข้ามานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองเทสให้ดูตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ